touronthai.com สวัสดีครับ วันนี้เราก็ขอพาตามรอยพระบาทอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ศูนย์การศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อนนะครับ
ดูด้านขวามือเลยนะคะ ตรงแหล่งน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นเรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยเซ็กนะคะเป็นพื้นที่แรกเลยนะคะ ที่ราษฎร7รายน้อมถวายพื้นที่จำนวน 264 ไร่ ส่วนทางให้ในหลวงท่านเนี่ยสร้างเป็นตำหนักนะแต่ด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระองค์ท่านเนี่ยจึงถามราษฎร7รายนั้นว่า ถ้าเราไม่สร้างเป็นตำหนัก แต่เราจะสร้างเป็นสถานที่ที่จะศึกษาเกี่ยวกับการเกษตรจะเอาไหมราษฎรใน7รายก็บอกว่ายินดี เราเลยมีการเริ่มสร้างสวนแห่งนี้ขึ้นมานะคะสวนแห่งแรกเลยนะคะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็นศาลาเทิดพระเกียรติศาลาทรงงานแรกเลยที่พระองค์ท่านเนี่ยได้ทรงงานนะคะ ตรงนี้ก็เป็นศาลาไม้เก่าๆนะคะ ค่ะต้นไม้ข้างหน้านะคะ จะเป็นต้นไม้ทรงปลูกของพระองค์ท่านนะคะพระองค์ท่านทรงปลูกวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2523 ต้นใหญ่เนี้ยค่ะก็คือว่าเราจะมีสมุนไพรที่โดดเด่น
ต้นนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยว
นะครับแล้วก็100 กว่าชนิดเนี่ยนะคะในศูนย์ศึกษาเรานะคะเราก็จะเรียกว่าลงในสมุดไว้ แล้วมีการปลูกบัวประดับนะคะ ใช้นะคะแล้วก็พอเพียง จะสังเกตได้ว่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยมีต้นชมพู่นะแต่ว่าชมพู่ลักษณะเนี่ยไม่เหมือนกันเห็นไหมครับบางพันธุ์ต้นเล็กบางพันธุ์ต้นใหญ่ นะคะแต่ก็เป็นชมพู่เหมือนกันปลูกได้3สายพันธุ์ทับทิมจันทร์เพชรจินดาแล้วมีการอบรมเรื่องเห็ดครบวงจรตรงนี้จะมีการสอนในเรื่องเห็ดโดยตรงนะคะ ตั้งแต่การผสมเชื้อเห็ดลงเรือนเห็ดเหตุผลที่ไม่ปลูกมะขามพันธุ์หวานนะคะส่วน เรามองเห็นว่าการที่นะเราปลูกมะขามพันธุ์หวานเนี่ยมะขามพันธุ์หวานไม่สามารถแปรรูปได้หลากหลายนะคะ เป็นที่ประทับค้างแรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพนะคะ ชาวอำเภอพนมสารคามน้อมเกล้าสร้างถวายแด่ท่านโดยการนำของนายวิเชียรตันเจริญ เป็นไม้สักทองทั้งหลังต่อมาเขาก็จะมีการขยายบ่อเพื่อที่จะมีการเรียกว่าให้น้ำเนี่ยหล่อเลี้ยงศูนย์ศึกษาเราได้มากขึ้น นะคะ ได้รับรางวัลกินรีเงินกินรีทองนะคะ2ปีซ้อน 2546 และ 2547 นั่นเอง ตรงนี้จะเป็นสวนป่าเรียกว่าไม่ใช่สวนป่าสวนพฤกษศาสตร์พันธุ์ไม้ม่วงนะคะจะมีการปลูกต้นไม้สีม่วงๆนะคะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพนั่นเอง ที่ให้เข้ามาตรงโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนพระองค์ ที่พระองค์ท่านได้ใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อ มีพื้นที่ทั้งหมด 655 ไร่นั่นเองก็เปิดเวลา 8:30 น.นะคะ แล้วก็ปิดประมาณ บางวันก็ 14:30 บางทีก็ 15:00 นจะอยู่ที่โครงการฮอบบิท ไม่มีเลยด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ร่มเย็นหรือว่าไม่มีพื้นที่ที่ สิ่งมีชีวิตจะอาศัยได้ แต่พอมามีป่าพื้นป่าขึ้นมานะคะ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็เข้ามา แม้กระทั่งตัวเงินตัวทองก็มีเยอะมากนะคะที่นี่ ค่ะ ด้านซ้ายมือด้านหน้านี้เลย เป็นพระตำหนักสามจั่วนะคะพระองค์ท่านได้ออกแบบด้วยพระหัตถ์ของท่านเอง เป็นบ้านทรงเรือนไทยไม่มีการตอกตะปู ไม่มีการขันน็อตเป็นการริม ในตัวอาคารนะคะ อ่างเก็บน้ำที่ท่านเห็นก็คือพระองค์ท่านทรงให้เราสร้างใหม่หมดทั้งหมดเลยนะคะ ก็เป็นอ่างเก็บน้ำหลาย ๆ ตัวนะคะ เป็นตัวที่รองๆจากห้วยเจ๊กมาเรื่อยๆ
เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวย่อๆของศูนย์การศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อนนะครับ ที่ touronthai.com พาทุกท่านมาตามรอยพระบาท พระอัจฉริยภาพและพระกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่เรื่องราวต่อไปครับ